นะครับผมสวัสดีทุกคนนะสวัสดีผู้ติดตามผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะฮะแล้วก็กดไลค์คลิปให้เยอะๆนะครับผม นะวันนี้เป็นรีวิวของชุดดักไก่นะชุดดักไก่เดี่ยว31บ่วงชุดดักไก่แบบเดี่ยวชุด31บ่วงนะครับผม นะฮะ นะฮะชุดนี้เป็นชุดทองเหลืองแล้วก็หลักเหล็กนะชุดทองเหลืองแล้วก็ชุดเหล็กนะฮะจะมีทั้งสองเลย นะครับผม นะ ก็ N เบอร์70สี ใบไม้แห้งแล้วก็สีดำมีทั้งสองเลยนะครับผมสีใบไม้แห้งแล้วก็สีดำ นะครับหลักเหล็กแล้วก็หลัก ทองเหลืองงานพันหลักเป็นงาน ลายพรานนะครับคุณลูกค้าเป็นงานลายพรานมีตัวล็อกทั้งหมดเลยมีตัวล็อกทุกชุดเลยนะครับผมนะจะมีระบบล็อก นะครับผม นะ ก็ผมบริการจัดส่งทุกจังหวัดนะทั่วประเทศไทยนะทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะครับคุณลูกค้าทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะครับผม งานสวยชัดเจนนะ งานสวยนะครับผมงานสวยงานพันหลัก ลายผานะครับทองนะครับผม นะฮะ นะครับผม นะสีก็สีดำกับสีน้ำตาลนะครับผม โอเคนะไม่ขึ้นสนิมนะข้อดีของทองเหลืองคือไม่ขึ้นสนิมนะฮะคุณลูกค้า นะไม่ขึ้นสนิมนะครับผมชุด ดักไก่นะชุดดักไก่31บ่วง นะครับเป็นชุดนี้เลยนะครับใครที่สนใจนะครับผมสามารถทักมาทางไลน์ผมได้นะฮะเบอร์ติดต่อผมนะฮะแล้วก็มาดูของ ผีเสื้อนะผีเสื้อ21หลัก42บ่วงนะครับคุณลูกค้า ผีเสื้อ21หลัก42บ่วงนะหลักทองเหลือง นะ เป็นงานหลักทองเหลืองนะฮะคุณลูกค้า เอ็นสีใบไม้แห้งนะครับเอ็นสีใบไม้แห้งนะครับผม งานพันหลักสีดำ งานพันหลักสีดำนะครับผม งานสวยนะงานสวยอันนี้เป็นหลักเหล็กนะแล้วก็ หลักทองเหลืองกับหลักเหล็กนะ มีทั้งสองเลยลูกค้าชอบแบบไหนก็สั่งแบบนั้นเลยนะครับผมนะ ก็สำหรับคนไหนที่ตามหานะชุดดักไก่ นะชุดดักไก่ นะพร้อมส่งนะทุกจังหวัดเลยนะพร้อมส่งคุณลูกค้าพร้อมส่งทุกจังหวัดเลยนะครับผม ก็สามารถทักมา ทางเบอร์ติดต่อผมได้นะฮะเป็นไลน์นะครับผมก็สามารถโทรมาได้เลย นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ นะผมขอลากันตรงนี้เลยนะครับคุณลูกค้า ผมขอลากันตรงนี้เลยนะครับผม นะ ก็สำหรับวันนี้ลากันตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ